จริงด้วย
มาแล้วเหรอ รถไฟมายัง มาแล้ว เธอกลัวไหม เพียนเธอจะไปไหน ไปเดินไปครับเดินไปครับ อืมขี่รถไฟรถไฟไปไหนแล้วเนี่ย ขี่รถไฟ เธอไม่กลัวเหรอ กลัวไหมครับ ฮะ ไม่กลัวขี่เฉยๆยืนรอก่อนลูกยืนรอ รอแถวนะยืนรอตรงนี้ครับในร่มดึงในร่ม โอเคแป๊บนึงแป๊บอย่าเพิ่งเข้าไปลูก โอเครอตรงนี้ก่อนนะ
รับเหรอ
ใช่เดี๋ยวรถไฟมารับรถไฟอยู่นู้นอยู่ไกลนะ รถไฟมารับเดี๋ยวเธอค่อยขึ้นรถไฟนะโอเคไหมครับ
โอเคค่ะโอเคโอเคไหม
ได
เฮ้ย้เสียงได้ เฮ้ยจริงด้วย
มาแล้วเหรอ
ไม่เลยจับ
รถไฟมายัง มาแล้ว เธอกลัวไหม
ไฟเห็นรถไฟ
รถไฟมารับเธอหน่อย ปูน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  ปูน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 เย้ดีใจ มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว มา ตรงนี้ตรงจอดตรงนี้
ใช
เดี๋ยวลืมว่า
่
เรามารับเป็นเฮล
เดี๋ยวมารับอินเทล โอ้เธอขี่รถไฟเหรอครับ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะยังไม่มานะรอคนอยู่ไม่รู้มีคนมาขี่ด้วยไหม รอแป๊บหนึ่งนะ รอได้ไหม รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคไหมครับ
พี่พี่พี่ได้ขี่ไหม
พี่ไกด์ไม่พี่ไกด์กลัว
ก็ตก
ไกด์กลัวตกพี่ไกด์เป็นเด็ก พี่ไกด์ไม่กล้า สู้อินเทลก็ไม่ได้ ไกด์กลัวเหมือนแล้ว แล้วแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่ขับรถแล้ว อินเทลจะขี่รถนะพี่ไกด์ พ่อจับอยู่ ไปเลย บ๊ายบายพี่ไกด์บ๊ายบายพี่ไกด์เลยเออ ไปแล้วเธอจะไปแล้วบูนบูนบู น อินเทลไปเที่ยวไหนเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไหนลูก
อะไรเนี่ยโชยาก่อนเนี่ย
ใช่ ท่อยักษ์ อืม วันนี้มีคนนะครับวันหยุดไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เทล ทำอะไร รถไฟเหรอ กลัวไหม ไม่กลัวเลย พี่แกน บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวมาขี่รถเหมือนบิงไบค์อะลูก บิงไบค์ก็มาขี่ที่นี่แหละ อ๋อข้ามสะพานแล้ว อ๋อ ข้ามสะพานแล้วครับเทล สุดยอดเลย จึกฉักจึกฉักจึกฉักถึงประจวบแล้วลูก ถึงประจวบแล้ว เทล ว้าวเทลเก่งจังเทลไม่กลัวเลยเหรอลูก เทลชอบเหรออ๋อเทลชอบ เทลเก่ง
ทำไมมิงไว้ไม่ขี่แล้วมิงไว้กลัวกันหรอ
ยิ่งไบค์ขี่ไปแล้วลูก ยิ่งไบค์ขี่ไปแล้วครับ
มิงไว้กลัวเทล ระดับยักษ์หรอ
ใช่ครับลูก เราจะเลี้ยวแล้วครับเทล หา
ยาว
ยาวไหมล่ะยาวนู่น เธอไม่กลัวเลย เธอเก่ง เรากำลังจะกลับแล้ว
พ่อเด็กไม่ยอมส่งอ่ะ
อะไรนะ นี่สะพานไงที่เราเคยมาเมื่อกี้ไง ที่เราเคยขึ้นไปแล้วสูงสูงอ่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ
พ่อเด็กไม่ยอมส่งอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
เด็ก เด็กขึ้นสูงสูง มันไม่กลัวเหรอ ทำไมเธอไม่กลัวล่ะ มีปลาไหมปลาไม่มีเลย มิงไปมานั่งตรงนี้แหละ ก็เดี๋ยวดูไงมิงไปขี่รถไฟไงใช่ไหม ปลาไม่น่ามีแล้ว เราถึงแล้วครับลูก ถึงแล้ว ถึงชานชาลาแล้วครับโอเค โอเค ถึงแล้ว สนุกไหม ขอบคุณพี่ยัง ขอบคุณพี่ครับก่อนขอบคุณก่อน ขอบคุณครับ เธอไม่ไปไม่ไปเธอไม่ไปลูก
เดี๋ยวมันตกเหรอ
ใช่ครับ
มันจะตกมันจะตกมันจะตก
เธอมานี่เธอมานี่เธอไม่ไปไม่ไปไม่ไปเหยียบไปเหยียบทำไมล่ะ มานี่ครับ
ถ้ามันจะตกเหรอ
ใช่ครับนี่ไปข้างหน้านู่น ช้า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 อย่าเร็ว ว้าวสูงมากเลยนะเนี่ย สูงไหมลูก
เนี่ย เนี่ย ไม่ชอบ
สูงมากเลยครับ ไปเราลงไปได้แล้วถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราพี่แกนด้วย ไปไหนครับ จะกลับแล้วเหรอครับ จะกลับยัง จะไปไหนครับ เอา ไม่ไหนหรอก
เพราะว่าเหลือ
เอาเราเพิ่งลงมาเมื่อกี้ครับ ไม่ขึ้นหรอมันสูง
ไปไปกันต่อ
ไปเดินไปหาพี่ไกด์พี่ไกด์ลอยนู่นไปวิ่งเลยไป
ไกลเลยหาไกลเลย แกไม่แกถ่ายรูปให้แม่หน่อย
เนี่ยดีนะระวังนะครับเดินขึ้นไปครับ ก้าวดีครับไปเลย รอพ่อด้วยครับ